เมื่อสีดามวยมุด มนุษย์คงไม่อยู่ สู้รบต่อ คงสิ้นหวังกำลังจิตคิดย่อท้อไม่ราวี ลูกจะแกล้ง วางกลลวงว่าจะล่วงไปตีกรุงศรีอยุธยา ข้าเจ้าพรต เจ้าศัตรุสองอนุชา ให้มวยมอน จับกุมสามานดอนเผานครให้ป่นปี้ ทวงเวลาให้ไพรีหนีห่วงหน้าพะวงหลัง แล้วจะแอบยกพลไพร่ตรงไปยังจักรวาลขุนคีรี เร่งประกอบกิจพิธีกุมพนิยา เพียง7 วันจะสมมาตรปรารถนา ตามตำรา ตำรับชัย แม้มันเที่ยวขับไม่กลับไป ดังใจจง จะได้ยกมารณรงค์เข็นฆ่าให้อาสัน ลูกคิดอ่านการโรมรัน ไว้เช่นนี้ การจะควรมิควรสุดแต่พระบิดา ธิบดีทรงโปรดปราน
เมื่อ เอ่ย เมื่อนั้น เอ่ย ท้าวราธนาสูร ใจหาน ฟังโอรส ยอดชีวิต คิดการ โจมมารแสนสูง มานัดนัก ดังว่า สงคราม เอ่ยนั้นมีชัย ดุจได้ สมบัติ ในไตรจักร สวมสอด กอดองค์ เอ่ยพระลูกรัก จูบพระ แล้วมี วาจา
เจ้าดวงแก้วแววตาขวัญชีว่าพ่อ เจ้าคิดดังนี้ดีนักหนอพ่อสายใจ ช่างแหลมลักแถบปัญญาไว้ใคร ไม่อาจเทียบ ครั้งนี้แหละเจ้า เราได้เปรียบทุกประตู มนุษย์พี่น้องต้องเสียรู้กลยักษ์อัจฉริยะ คงไม่เหลือหลอต้องมรณะพร้อมเดรัจฉาน